สวัสดีครับผม BoyBlack สี่แปดหก จาก Guild HellGate ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครของผมนั่นเองนะครับ นั่นก็คือ ตุน ตอนนี้ตุนของผมก็เลเวล เจ็ดสิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนสายที่เล่นนะครับนั่นก็คือสายป้อมนะครับ ที่เล่นสายป้อมก็เพราะว่าเวลง่ายหาของง่ายและพาเวลคนอื่นได้ด้วยครับ ต่อมานะครับเรามาพูดถึงเรื่อง status กันก่อนเลย ช่วงแรกนะครับที่เลเวลน้อยนะครับ ผมก็จะอัพ INT นำ AGI ตามนะครับ ที่อัพสองค่านี้ก็คือ INT ก็คือจะทำให้สร้างป้อมได้ไวขึ้นนะครับ และ เอ็ม พี ของเราก็จะมีมากขึ้นนะครับ ยิ่งเรามี เอ็ม พี มากขึ้นเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถสร้างป้อมได้เยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับก็คือ AGI ผมอัพ AGI ก็เพราะว่าจะทำให้ลด cooldown ของทุก skill นะครับ ยิ่งผมอัพ AGI มากเท่าไหร่นะครับ ป้อมของผมก็จะยิ่ง cooldown น้อยลงเท่านั้นนะครับ และอีกอันนึงนะครับก็คือ speed ครับ ยิ่งเราอัพ AGI มากขึ้นเท่าไหร่เราก็จะวิ่งไวมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ส่วนถามว่าทำไมผมไม่อัพค่าทอเหรอครับ เพราะว่าป้อมเวลาเรากด skill synchro นะครับ ป้อมหรือว่าป้อมเขียวอ่ะ มันจะนับจากค่าทอนะครับ ผมก็จะทำการเอาชุดที่เลฟยัดทอมากบจุดด้อยข้อนี้นะครับ จะทำให้ผมสามารถสร้างป้อมไว สร้างเร็ว และสามารถยิงแรงได้ด้วยครับ ต่อมานะครับ พอมาถึง status ล่าสุดนะครับ ผมก็จะอัพ INT ให้บวกลบข้างหน้าข้างหลังนะครับ ให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ครับ เพราะเมื่อ INT ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เราจะสามารถสร้างป้อม หนึ่ง วิได้ครับ และหลังจากนั้นพอป้อมผม หนึ่ง วิปุ๊บ ผมก็จะทำการหยุดอัพ INT เป็นที่เรียบร้อย แล้วผมก็จะหันมาอัพที่ AGI ครับ ผมจะอัพ AGI ให้ตันครับ พอ AGI ตันปุ๊บ ผมก็จะมาอัพ AGI กับทอครับ สลับอย่างนี้ไปเรื่อยๆยันจบเกมยัน end game เลยครับ ต่อมานะครับเรามาพูดถึงเรื่องอุปกรณ์กันก่อนเลย อุปกรณ์ของผมนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด สอง เซตนะครับ นั่นก็คือเซต AGI และเซตทอนะครับ เรามาดูเซต AGI กันก่อนเลยครับ เซต AGI นะครับนั่นก็คือปืน สิบสอง ดาวแดงตุ่นของผมนะครับ เล็บน้ำแข็งหรือว่าเล็บไอซ์ครับ อย่างที่แล้วแต่ใครจะเรียกนะ ผมก็ยัด AGI ไปทั้งหมด สิบหก นะครับ ต่อมานะครับคือชุด สิบสอง ดาวแดงตุ่นนะครับ ผมก็ทำการเลฟหกสิบ ไป ยัด AGI ได้ สิบหก เหมือนกันครับ ต่อมานะครับหมวก สิบสอง ดาวแดงตุ่นนะครับ เลฟหกสิบ นะครับ ยัด AGI ได้ สิบแปด ครับ ต่อมานะครับรองเท้าก็จะเป็นรองเท้า ห้าสิบสอง นะครับ AGI บวก สิบห้า ประดับนะครับนั่นก็คือประดับ AGI นะครับ AGI บวก สิบสอง และ All Status หนึ่ง นะครับ ต่อมานะครับสัตว์เลี้ยงก็คือ ลีฟบัคนะครับ AGI บวก ยี่สิบ ครับ อันนี้ก็คือเซต AGI ของผมนะครับ แล้ว AGI ของผมก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บวก หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ก็จะได้ทั้งหมด สองร้อยสี่สิบหก นะครับ ซึ่งค่า สองร้อยสี่สิบหก ผมนี่ตอนนี้ก็คือสามารถตั้งป้อม เก้า วิได้ครับ และ speed อยู่ที่ แปดจุดแปด ครับ ต่อมานะครับเรามาพูดถึงเรื่องเซตทองก่อนเลย นี่นะครับนี่ก็คือเซตทอของผมนะครับ ชิ้นแรกนะครับก็คือปืน สี่สิบแปด ดาวแดงนะครับ เลฟฟักทองนะครับ ยัดทอได้ ยี่สิบสี่ ครับ ต่อมานะครับคือชุด หกสิบ นะครับ ยัดทอได้ สิบเก้า ต่อมานะครับ หมวก หกสิบ นะครับ ยัดได้ ยี่สิบ ครับ รองเท้าเหมือนเดิมครับ รองเท้า ห้าสิบสอง นะครับ ส่วนประดับเป็นประดับแหวนทอ ทอบวก สิบสอง และ all status หนึ่งนะครับ ต่อมานะครับสัตว์เลี้ยงก็คือสติงควีนนะครับ บวกทอ ยี่สิบ ทอ ทอรวมของผมก็จะเป็น เก้าสิบเอ็ด บวก หนึ่งร้อยสามสิบสาม จะได้ สองร้อยยี่สิบสี่ ครับ ที่ผมเล่น สอง เซตก็คือยังไงล่ะครับ ก็คือว่าผมจะใส่เซต เอ จี นะครับ ไว้สร้างป้อมนะครับ จะสร้างป้อม เก้า วิแล้ววิ่งไวด้วย แล้วพอผมสร้างถึงป้อมที่แบบว่าผมว่าโอเคแล้ว ผมว่าผมจะเริ่มต่อสู้แล้วยิงอะไรเงี้ย ผมก็จะมากด skill synchro ใช่ไหมครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนเป็นเซตทอนะครับ แล้วมากด skill synchro นะครับ แล้วถามว่าทำไมไม่ทำเป็น สิบสอง ดาวแดงคู่เลยเหรอครับ ระหว่างเซต เอ จี กับเซตทอ คือผมลองแล้วครับ ใส่ เอ จี คู่อะ ใส่ ใส่ สิบสอง ดาวแดงคู่อะ มันทำการงงอะ มันแบบว่า เนี่ยมันงงเวลาเราเปลี่ยนเซตอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย มันงง บางทีมันไปใส่รูป รูปร่างหน้าตาเหมือนกัน มันไปใส่คนละเซตไง เออ ประมาณนี้ ผมก็เลยทำการแบบทำ สี่แปด ดาวแดง หกสิบ ดาวแดงอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าปืนทำไมไม่ทำ หกสิบ ดาวแดง เพราะว่ามันยาก ผมก็เลยเอาอีกขั้นหนึ่งของ สิบสอง ดาวแดงอ่ะ มันก็คือ สี่สิบแปด ดาวแดงเนี่ย โอเคนะครับ ค่า status ก็ประมาณนี้ ของสวมใส่ก็ประมาณนี้ ต่อไปผมจะรีวิวให้ดูนะครับ โดยลง เก้าทับหก โซโล่นะครับ Advanced Mode คนเดียวด้วย เอาล่ะ จะเป็นยังไงไปเจอกันเลยครับ เอาล่ะครับ แล้วก็อยู่ด่าน เก้าทับหก เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นแรกนะครับก็ง่ายๆนะครับ ตีเสาทุกเสานะครับ ด่านแรก ให้เสาทุกเสาแตกหมดนะครับ และเราจะสามารถ warp ไป map สองได้นะครับ ตรงแรกนะครับ ผมก็จะสร้างป้อมทั้งหมด สาม ป้อมนะครับ เพราะว่าการพลาดนะครับ เพราะว่าผมลองสร้างสองแล้วเวลาผมวิ่งไปอีกเสาหนึ่งเนี่ย เซราจะสาบป้อมนะครับ ให้เหลือเลือด สิบสาม นะครับ และจะทำให้ป้อมของเราพังนะครับ อ่า ผมก็สร้างป้อมต่อเลย อันนี้ผมก็อัดคลิปด้วยสมาธิก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเล่นแบบไม่อัดคลิปก็จะโฟกัสเกมได้มากกว่านี้ อ่า เราสร้างสามป้อมเสร็จปุ๊บ เราก็เดินลงไปต่อเลย อันนี้เราก็เล็งดีๆนะครับ นี่ เราสามารถลงได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องมีสะพานนะครับ เพียงแค่เราจำสะพานกันได้อยู่อะ ทุกคนก็น่าจะเคยลงเก้าทับหกอยู่เนาะ อ่า ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมาก อันนี้ปุ๊บเราก็สร้างป้อมต่อเลย เราพยายามเดินอย่างเดียวนะครับ เดินสร้างป้อมไว้นะครับ ไม่ต้องไปยิงไปต้องใช้ skill อะไรกับเสานะครับ สร้างป้อมไว้ นี่นะครับ พอผมสร้างตามจำนวนได้แล้วผมก็เปลี่ยนเซตนะครับ มากด synchro เลย แล้วผมก็จะเปลี่ยนกลับไปเป็นเซต เอ จี เหมือนเดิม เอาละใช่เสาหนึ่งก็แตกที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเสาสองก็แตกแล้วต่อมาเสาสามนะครับ ผมก็สร้างปุ๊บนี่ผมก็ reload เลย reload ของผมก็จะอยู่ที่เจ็ดสิบสามวินะครับ เพราะตุ่นของผมก็ไม่ได้อัพชาเลยอัพแค่อย่างที่ผมพูดไปต้นคลิปเนาะ เอาละเราก็ไปกันต่อเลยเสาสามก็ไม่ต้องกดซิงนะครับก็ปล่อยไปก่อนนะครับเราไปซิงอีกทีคือเสาสุดท้ายเลยนะครับเสาที่ห้านะครับ อันนี้แล้วก็ตั้งทีละสองทีละสองได้เรื่อยๆเลยครับยกเว้นเสาแรกนะครับเสาแรกก็จะตั้งไว้สามอันนะครับกันพลาดเนาะ อันนี้เราก็เดินวนไปเรื่อยๆเลย นี่ดูมแล้วก็สร้างปุ๊บสองอันปุ๊บแล้วก็ไปต่อเลย ตุนผมก็ค่อนข้างวิ่งไวนะครับก็สามารถ สร้างสองได้นะครับแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่า คนอื่นเขาต้องสร้างเสาละสามป้อมหรือสองป้อมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ แต่สำหรับผมก็สร้างแค่สามป้อมแค่เสาแรกที่เหลือก็สร้างสองหมดเลย อันนี้ก็สร้างเลยสองป้อมเหมือนกัน พยายามเดินนะครับพยายามเดินไว้อย่า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่าย้อนกลับนะครับ นี่ก็สร้างเลยแล้วผมก็เปลี่ยนเซตมารอกด synchro อ่ากด synchro ปุ๊บก็เปลี่ยนเป็นเซต เอ จี เหมือนเดิม อันนี้เสาที่สามก็แตกแล้วนะครับเสาที่สี่ก็แตกแล้วอันนี้เราก็เดินวนไปเรื่อยๆรอเสานี้แตกแล้วก็ขึ้นไปเปิดวาร์ปเพื่อไปด่านต่อไปได้เลยครับ อ่าเสาที่ห้าแตกแล้วสะพานก็เกิดแล้วแล้วก็ ไปกันต่อเลย นี่นะครับก็ค่อนข้างเล่นง่ายอยู่นะครับเพราะว่ามีของ อันนี้เซล่าก็ดูมาแล้วอ่า โอเคครับผ่านด่านแรกไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปด่านสองกันต่อเลย เอาละครับเราก็มาถึงด่านสองกันแล้วครับด่านสองก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับก็มีเพียงแค่สติดีๆนะครับคอยสังเกตรอบข้างนะครับคอยสังเกตมือบอสเซล่านะครับว่าจะดูมตอนไหนอะไรยังไงนะครับเราลงคนเดียวก็ดูมสามอันนะครับ เราต้องดูว่ามันไปดูมใส่ป้อมหรือใส่อะไรมาถึงปุ๊บก็สร้างป้อมไว้รอเลยครับอันหนึ่ง นี่นะครับนี่ครับดูมสามอันเนี่ยนี่ก็หมดแล้วแล้วก็สร้างต่อได้เลย อ่า อันนี้เราก็โดนสาบเลือดเหลือสิบสามนะครับ แล้วก็ไปกันต่อเลย อันนี้ครับมันก็ดูไปแล้วนะครับ พยายามเดินไว้นี่ดูมสามครั้งอะสร้างป้อมต่อเลย เอาละดูกันว่าตอนนี้จะได้แร่ด้วยเปล่า นี่ครับดูมหนึ่งดูมสอง ดูมสามสร้างป้อมต่อ ตอนนี้เราก็พยายาม เพื่อมันจะมีตัวลูกเล็กๆออกมาครับ ให้ ให้คอยแบบดูเลือดอันนี้อันนี้อันนี้เราอยู่กับตัวนี้เราจะไม่เป็นไร แต่ถ้าอยู่กับตัวเล็กอะเรียบร้อยเราต้องพยายามฮิวพยายามอะไรด้วยนะครับ เพื่อให้เราไม่ตายอะอะไรประมาณนี้ อันนี้มือมือเซราก็โบกแล้วนะครับ แล้วก็ตุ้ม สองสาม โอเค ครบแล้ว แล้วก็สร้างป้อมต่อเลย อันนี้ผมจะสร้างทีละสองก่อนนะครับ แล้วผมก็จะมากดซิงเลย อ่า โอเค สร้างสองแล้วกดซิงเลยนะ อันนี้ดูมหนึ่ง ดูมสอง ดูมสาม อ่ะ แล้วก็สร้างป้อมต่อ สร้างเสร็จปุ๊บผมก็กด reload เลย แล้วผมก็มาสร้างตรงนี้เพิ่มอีก อ่า แล้วทีนี้ก็ง่ายๆครับ ไปเรื่อยๆครับ เล่นแบบเดิมไปเรื่อยๆ ค่อนข้างมีสติไว้นะครับ มีสติไว้เยอะๆ คอยดูมือ คอยดูสังเกตบอส คอยดูอะไรหลายๆอย่างนะครับ นี่นะครับ ดูมสามที อ่า ง่ายๆครับ ไม่ค่อยยากครับ นี่ก็มีตัวเล็กนะครับ คอยระวังไว้ด้วย อย่าไปอยู่ใกล้นะครับ ถ้าเราหนีไม่ได้จริงๆ เราก็พกยาเลือด พกยาอะไรกดไว้ได้ครับ อันนี้เรากดเขียวแล้วก็ไม่ต้องห่วง ยิ่งเราป้อมมีป้อมเยอะมากเท่าไหร่แล้วก็ไม่ไม่ต้องห่วง เพราะว่ามอนมันอาจจะตายไวกว่าไง อ่า นี่เงียบแล้ว แล้วก็สร้างป้อมเลย อันนี้ก็ยาวๆไปครับ คอยดูเวลา synchro ไว้ด้วยครับ นี่ผมกด synchro ไปก่อนเลย อุ้ย อ่า แล้วก็สร้างป้อมต่อไป พยายามดูด้วยครับว่าเสาไหนป้อมน้อยนะครับ อันนี้ป้อมเยอะแล้วเสานี้ เดี๋ยวผมจะก็จะมาพยายามสร้างป้อมตรงนี้มาก อันนี้ดูมไปแล้ว ดูมดูมโอเค สามอันครบแล้ว แล้วก็สร้างเลย ไม่ต้องรีบร้อนครับ พยายามเล่นใจเย็นๆครับ ไม่ต้องรีบว่า cooldown ปุ๊บเราต้องสร้างเลยไม่ใช่ครับ เราพยายามเอาแค่ว่าเอาตัวเองให้รอดนะครับ อันนี้มานาผมหมดนะครับ ผมก็กดซับใต้ไปเลย พยายามพกยาเลือด พกยามานามาด้วยนะครับ เพราะว่าเราลง solo advance หมด เวลาเราบานด่านอีกด่านหนึ่งอ่ะ มันจะไม่รีเลือด ไม่รีมานาอะไรทั้งนั้น เพราะว่าเราเวลเยอะแล้ว แล้วก็ต้องพกยาพกอะไรมาด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากมาหาแร่ก็อย่างนี้ครับ step ง่ายๆ ไม่ยากครับ ก็ประมาณนี้เลย นี่ เวลาเวลาเสาแตกนะครับ แสงขึ้นอย่างเงี้ย เราสามารถเราสามารถตั้งป้อมได้เลยนะ เพราะว่าเหมือนแบบว่า บอสบอสมันจะไม่ยังไม่ใส่ skill ไม่ใส่อะไรเลยใส่เราอะเนี่ยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเราสามารถตั้งได้เลย ไม่ต้องห่วงอะไรเลย ห่วงแค่พวกตัวเล็กๆอะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าเราป้อมเยอะแล้วเราก็ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แล้วก็ไปเรื่อยๆเลยอย่างนี้สบายๆ คนเดียวก็ลงไหวครับ ถ้ามีของอยู่ ถ้าของค่อนข้างน้อยแบบว่ามันก็อาจจะลงไม่ไหวอะครับ เราก็ต้องหาเพื่อนช่วยลงหาใครมาช่วยได้หมดเลยครับ หาเพื่อนมาช่วยแล้วก็สามารถตกลงกันได้ว่าเอาแร่ไปแบ่งกันขายอะไรอย่างนี้ แบ่งราคากันได้ครับ ถ้าลงคนเดียวไม่ไหวเนาะ แต่ของผมก็ลงคนเดียวไหวแล้ว ผมก็สามารถมาเล่นคนเดียวได้เลย อันนี้ตัวเล็กๆออกเนี่ยแบบนี้เนี่ย อันนี้คือตรงตัวต้องระวังสุดเลยครับเนี่ยตัวเนี้ย เพราะว่าเลือดเราเหลือสิบสามเงี้ย เราแป๊บเดียวเราก็ตายแล้ว อันนี้ผมอัดคลิปไว้ด้วยมันผมพลาดตรงหน่อยนึงนะ ตรงที่ว่าเมื่อ reload เสร็จปุ๊บอะผมต้องกดเลยนะ แต่อันนี้ผมลืมกดไปอย่างที่คุณผู้ชมดูเมื่อกี้ อันนี้ป้อมป้อมผมเลยมันแบบไม่มี synchro อ่ะ อ่า อันนี้ผมก็กดต่อเลย พอ reload เสร็จแล้ว โอเค อันนี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ค่อนข้างไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอัดคลิปไปด้วยนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าผมเล่นคนเดียวแบบไม่อัดคลิปก็มีสมาธิมากกว่านี้เนาะ reload ผมก็อย่าลืมกดนะครับ reload กดตลอดเลย เพราะว่า reload เนี่ยมันจะ cooldown synchro เนี่ยมันมันจะไวกว่าเนาะ อย่าง synchro เงี้ยร้อยสิบอย่างเงี้ย อ่ะผมก็จบไปแปดนาทียี่สิบวิ อ่ะ อย่าง synchro เงี้ย cooldown มันจะเยอะกว่านะครับ เวลาเรากด sync ปุ๊บ cooldown synchro ก็จะน้อยกว่า อ่า ก็เลยจำเป็นที่ว่ากด reload บ่อยๆนะครับ อย่าลืมกันนะครับ เอาละครับ ก็เก้าทับหกโซโล่คนเดียวของผมก็ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และผมก็ stream อยู่ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างใต้ description ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ และก็ฝากคุณผู้ชมฝาก Guild HellGate ของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
หวัดดีตุ่น